ทำไมการสอบ PTE ถึงสำคัญสำหรับการเรียนต่อต่างประเทศ PTE คือการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษรูปแบบหนึ่ง ที่เราสามารถนำผลสอบไปสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้ในหลายประเทศ ใช้ยื่นวีซ่าครอบครัวหรือสำหรับการย้ายถิ่นฐาน ใช้สมัครงานได้ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก และยังยื่นขอ migration ไปประเทศออสเตรเลียได้ด้วยค่ะ แล้วการสอบ PTE ต่างจาก IELTS ยังไง จริงๆ แล้วการสอบทั้งสองแบบเป็นการสอบวัดทักษะภาษาอังกฤษเหมือนกัน ครอบคลุมทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ซึ่ง PTE นะคะจะสอบกับคอมพิวเตอร์แตกต่างกับ IELTS ที่จะสอบกับคนจริงๆ ใน part การพูด และแตกต่างกันที่เนื้อหาข้อสอบ การแบ่ง part ของข้อสอบนั่นเองค่ะ คลิปนี้เลยอยากมาแนะนำคอร์สเรียนวิดีโอ PTE ครบทั้ง 4 skill รับประกันคุณภาพโดยทีมจาก MUIC ร่วมกับติวเตอร์จากจุฬาและธรรมศาสตร์ บทเรียนดูซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุ งานเขียน writing และคลิปเสียง speaking ส่งตรวจได้ตลอด 1 ปีเต็ม และพิเศษสำหรับคนที่สนใจตอนนี้แค่ 10 คนเท่านั้นนะคะ ซื้อคอร์ส PTE รับไปเลยฟรีคอร์สสรุป grammar ที่เน้นเรื่องการเขียนและพูดให้ถูกหลักโดยเฉพาะ ทักษะที่ได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน การทำงานรวมถึงการเรียนต่อก็ได้ค่ะ ในเนื้อหาก็จะมีทั้งภาพรวมข้อสอบ PTE สรุปพื้นฐาน grammar ทั้งหมดที่ต้องใช้ เทคนิค writing speaking อย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มแต่งประโยค พาลุยโจทย์ครบทั้ง 20 part สรุปภาพรวมเทคนิคทุก part และแนะนำแหล่งฝึกทำข้อสอบอีกด้วยค่ะ หากใครสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดสามารถคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ